ฟืนตัดฟืนโอ้ยเบาปานยูโคกอีดอยเนาะพี่น้อง เนี่ย ตัดแล้วก็เอาไปทิ้งค่ะเอาไปใส่ถังขยะแล้วก็เอาไปทิ้งทีละนิดทีละนิดเพราะว่าเราโค่นต้นไม้ลงเนาะ อืม เราก็ไม่มี ไม่มีรถกระบะใหญ่ๆเอาไปทิ้ง เราก็ไปทิ้งอ่า ให้รถขยะมารับเอาแต่ว่าเราต้องตัดทีละนิดค่ะแบบว่าตามสุดอ่าขยะแบบ เขาเรียกว่าถังสีเขียวนะเฉพาะกิ่งไม้เนาะ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์เว้นอาทิตย์นั่นแหละ เออ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะสุมแล้วเนาะ สุมให้ไฟมันไหม้นะแต่ที่นี่มันสุมไม่ได้เด้ มันควันเด้ เพราะว่า ฝรั่งเขา มันระมัดระวังไม่เป็นเลยพี่น้องเรียกแต่ดับเพลิงแล้ว ใช่ไหม เรียกแต่ดับเพลิงแหละ ไว้ บ่มีแหงพี่น้อง ไม่มีแรง อ้า <laughs> ไม่มีแรง ไม่มีแรง ได้ยินไหมนี่ ตัดทีละนิดทีละนิดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็หมด อืม เดี๋ยวก็หมดค่ะอาศัยลูกอาศัยเต้าเขาก็ แม่ตัดทำไมแล้วก็ชี้ถามอีกแหละ <laughs> บ่หูเรื่องดอกค่ะเด็กฝรั่ง เด็กฝรั่งแต่ว่าเขาตัดหญ้าได้ค่ะแต่เราต้องจ้างตังเขานะ <laughs> แต่ต้องจ้างเป็นเงินนะ ไม่งั้นเขาไปตัดนะเนี่ย ขนาดนั้นเลยนะเออเขาหาตังเด้ เนาะ เนี่ยตัดเป็นท่อนเล็กๆนะคะนี่แล้วก็ เราก็ได้นะคะ ตัดเป็นท่อนเล็กๆแล้วใส่ ในถังที่มันจะไม่เกะกะเนาะ แค่นั้น อะไรเราทำได้เราก็ทำค่ะเราอยากให้บ้านสะอาดเราก็ทำ อืม ไม่ชอบบ้านสกปรกเด้สาวจันชอบแต่งบ้านเด้ ไม่ชอบบ้านสกปรกเด้ อืมใครมาจะได้ไม่อายเขาไง เป็นเมียฝรั่งบ้านสกปรกเด้อะไรกองไอ้เนาะเนี่ย <laughs> อะไรแบบนั้นคิดไปเองเราแต่ไม่มีใครว่าใครหรอกบ้านใครบ้านมัน อืมเขาจะอยู่ยังไงก็แล้วแต่เนาะ <laughs> มีใครว่าหรอ แต่เคยเป็นคนใช้ฝรั่งนะ เคยเป็นคนใช้ฝรั่งนะมันก็เลยรู้จักการทำความสะอาดบ้านเนาะ เออแล้วก็รู้ว่า เออทำความสะอาดบ้านนี้มันดูดีนะ เนาะโอ้ยหอบ หอบเลยดิ <laughs> หอบแล้วจ้าหอบแล้ว เนี่ยหดน้ำจนเปียกเพิ่นว่าเพิ่นซื้ออันนี้ฉีดไหม ไอ้เราก็อยากจะลองที่ฉีดใหม่เขาพอฉีดใหม่จะไม่มาออกข้างๆวะเนาะ ทำไมมันหัวฉีดมันออกข้างๆโอ้ย พ่อใหญ่ ฝรั่งเอ้ย เนี่ย เราก็รู้จัก โยกซ้ายโยกขวามันจะได้ขาดตัดตัดทีเดียวเลยไม่ขาดเลยต้องมีการโยกซ้ายโยกขวาทีละนิดทีละนิดเดี๋ยว มันก็ง่ายอืมใช้หัวสมองเลยไหม เอาไว้ยังหัว เออนั่นแหละ เนาะ <laughs> ยังไม่หยุดเลยป่ะนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวก็จะเสร็จ เสร็จแล้วถ้ามีเวลานั่งคุยก็จะนั่งคุยแหละ นะ วันนี้ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มารับชม คอมมงคอมเมนต์เด้อ กดไลค์กดแชร์ว่าสั่นเขาว่ากดไลค์กดแชร์ เออ แล้วแต่ท่านผู้ชมจ้าแล้วแต่ โอเค ยุ่งไหมไปฉีดยุงก่อน สวัสดีจ้า โมโจ หาแมว เห็นแมวไหม เห็นหรือเปล่าแมว แมวไปทางไหนล่ะ เจอไหมแมว โอ้ กินใบไม้ตัวนี้ เก่งแท้ หากินเองก็ได้แหมใบไม้ โอ้ย เอ้า โอ้ย หากินใบไม้ตีลูก ว้าย โมโจเก่งแท้ว่า กินใบไม้ปานควายเว้ย ปานงัวปานควาย อืม อร่อยไหม คือสิเยื่องท้องละเพิ่น เบิ่งเฮาลองกินเบิ่งดูมันเป็นแนวใด <laughs> เป็นจั่งใดเดะล่ะ <laughs> โอ๊ย <laughs> เพิ่งตื่นนอน เบิ่งดูล่ะ ลองกินคือโมโจดู มันเป็นไง มันจะกินได้ อืม มันมีรสชาติหยังเดะล่ะ มันต้น ต้นอิหยังน้อ บ่เป็นหยังดอก ไปไสน่ะ เขาจะหากินแต่ต้นแบบนี้เดะ ไม่เนี่ยค่ะ อัน อันเดียวกันอะ เออ เออ กินใบอ่อน เอา เอาอีก เอาอีก เอา เอา เออ เอาเข้าไป เดี๋ยวแม่กินน้ำ อ่ะ กินอีก ว้าย คักแท้ว่า เอา คือบ่เคี้ยว ทำไมไม่เคี้ยวล่ะลูก เอา อยากกินอีกบัดนี้ ว้าย เป็นงัวหรือเป็นควายเนี่ย บ่แม่นหมาติเนี่ย ไหนลองกินสิ มาอร่อยบ่ ฮะ อยากกินเหรอ อืม ก็บ่เป็นหยังเดะล่ะ อืม เอาเซมาม่าก่อน มาม่าก่อน อยากกินใบไม้ มาม่าก่อน เอิ้นมาม่าก่อน เร็วๆ เร็วๆ เอิ้นมาม่าก่อน โอ้ย บ่เอิ้นเนาะ ป่าเฮา เฮาบ่อึดอยากแล้วแนวกินบัดนี้โมโจ มันบ่เป็นหยังเดะล่ะ โอ้ อ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งดีๆนั่งลง โมโจนั่งลง เข้าใจไหมมั่งนั่งลง high five high five ก่อน high five เออเอา ไปพอเข้ามา โอ้ยพากันกินใบหญ้านี่บ่อดตายแล้วอยู่อเมริกาพี่น้องไปฟืนตัดฟืนโอ้ยเว้าปานอยู่โคกอีดอยเนาะพี่น้อง ตัดแล้วก็เอาไปทิ้งค่ะเอาไปใส่ถังขยะแล้วก็เอาไปทิ้งทีละนิดทีละนิดเพราะว่าเราโค่นต้นไม้ลงเนาะ อืม เราก็ไม่มี ไม่มีรถกระบะใหญ่ๆเอาไปทิ้ง เราก็ไปทิ้งอ่า ให้รถขยะมารับเอาแต่ว่าเราต้องตัดทีละนิดค่ะแบบว่าตามสุด อ่าขยะแบบ เขาเรียกว่าถังสีเขียวนะเฉพาะกิ่งไม้เนาะอืม อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์เว้นอาทิตย์นั่นแหละ เออ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะสุมแล้วเนาะ สุมให้ไฟมันไหม้นะแต่ที่นี่มันสุมไม่ได้เด้ ควันเด้ เพราะว่า ฝรั่งเขา มันระมัดระวังไม่เป็นเลยพี่น้องเรียกแต่ดับเพลิงแล้ว ใช่ไหม เรียกแต่ดับเพลิงแหละ ไว้ บ่มีแหงพี่น้อง ไม่มีแรง อ้า <laughs> ไม่มีแรง ไม่มีแรง ได้ยินไหมนี่อืมตัดทีละนิดทีละนิดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็หมด อืม เดี๋ยวก็หมดค่ะอาศัยลูกอาศัยเต้าเขาก็ แม่ตัดทำไมแล้วก็ชี้ถามอีกแหละ <laughs> บ่หูเรื่องดอกค่ะเด็กฝรั่ง เด็กฝรั่งแต่ว่าเขาตัดหญ้าได้ค่ะแต่เราต้องจ้างตังเขานะ <laughs> แต่ต้องจ้างเป็นเงินนะ ไม่งั้นเขาไปตัดนะเนี่ย ขนาดนั้นเลยนะเออเขาหาตังเด้ เนาะ เนี่ยตัดเป็นท่อนเล็กๆนะคะนี่แล้วก็ เราก็ได้นะคะอืม ตัดเป็นท่อนเล็กๆแล้วใส่ ในถังที่มันจะไม่เกะกะเนาะ แค่นั้น อะไรเราทำได้เราก็ทำค่ะเราอยากให้บ้านสะอาดเราก็ทำ อืม ไม่ชอบบ้านสกปรกเด้สจันชอบแต่งบ้านเด้ ชอบบ้านสกปรกเด้ อืมใครมาจะได้ไม่อายเขานะ เป็นเมียฝรั่งบ้านสกปรกเด้อะไรกองไอ้เนาะเนี่ย <laughs> อะไรแบบนั้นคิดไปเองเราแต่ไม่มีใครว่าใครหรอกบ้านใครบ้านมัน อืมเขาจะอยู่ยังไงก็แล้วแต่เนาะ <laughs> มีใครว่าหรอ แต่เคยเป็นคนใช้ฝรั่งนะ เคยเป็นคนใช้ฝรั่งนะมันก็เลยรู้จักการทำความสะอาดบ้านเนาะ เออแล้วก็รู้ว่า เออทำความสะอาดบ้านนี้มันดูดีนะ เนาะโอ้ยหอบ หอบเลยดิ <laughs> หอบแล้วจ้าหอบแล้ว เนี่ยหดน้ำจนเปียกเพิ่นว่าเพิ่นซื้ออันนี้ฉีดไหม ไอ้เราก็อยากฉลองที่ฉีดใหม่เขาพอฉีดใหม่จะไม่มาออกข้างๆวะเนาะ ทำไมมันหัวฉีดมันออกข้างๆโอ้ย พ่อใหญ่ ฝรั่งเอ้ย เนี่ย เราก็รู้จัก โยกซ้ายโยกขวามันจะได้ขาดตัดตัดทีเดียวเลยไม่ขาดเลยต้องมีการโยกซ้ายโยกขวาทีละนิดทีละนิดเดี๋ยว มันก็ง่ายอืมใช้หัวสมองเลยไหม เอาไว้ยังหัว เออนั่นแหละ เนาะ <laughs> ยังไม่หยุดเลยป่านนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวก็จะเสร็จ เสร็จแล้วถ้ามีเวลานั่งคุยก็จะนั่งคุยแหละ นะ ได้วันนี้ ขอบคุณนะคะทุกคนที่มารับชม คอมมงคอมเมนต์เด้อ กดไลค์กดแชร์ว่าสั่นเขาว่ากดไลค์กดแชร์ เออ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะแล้วแต่ อืม โอเค ยุ่งไหมไปฉีดยุงก่อน สวัสดีจ้า